ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เรามา ลองชิมก๋วยเตี๋ยวกันที่ ศรีย่านนะครับ ก็ วันนี้เป็น ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวน่องไก่นะครับ วันนี้สั่งเป็น เส้นเล็กนะครับ ก๋วยเตี๋ยวน่องไก่ ปรุงน่ากินมาก ตอนนี้ ยอด YouTube มี คน ติดตามเพิ่มอีก หนึ่งคนแล้ว ตั้ง ตั้งหลายเดือนมาแล้ว <laughs> มีคนเพิ่มอีกดูเพิ่มอีกหนึ่งคน ขอบคุณมากนะครับคนที่ ติดตามเพิ่มมาอีกหนึ่งคน คนทำ YouTube จะรู้เลยว่ามันกว่าจะได้คนติดตามเพิ่มหนึ่งคนเนี่ย มันลำบากมากเลย อร่อยจริง ขาไก่เวลาต้มแล้วเปื่อยๆมันจะมีความ หวานแล้วก็ ความมันเข้มข้น ขาไก่ นะครับ ท่านที่ หาของกินนะครับตอน เย็นๆกลางคืนอย่างเงี้ยนะครับก็ แถวราชวัตรแถวศรีย่านวันนี้มา ที่ศรีย่านนะครับก็มีของกินเยอะแยะนะครับวันนี้เราก็มาที่ร้านชื่ออะไรนะครับ
ไหนคะ
ร้านร้านร้าน
อ๋อ พุ่มพูนก๋วยเตี๋ยวไก่ค่ะ
เพิ่มพูนเหรอ
ค่ะ
ร้าน
บอกสีแถวสี่ย่านซอยสามอ่ะ
ร้านเพิ่มพูนก๋วยเตี๋ยวไก่นะครับแถวศรีย่าน
บอก ซอยสามอ่ะบอก
ซอยสามนะครับ
อ่าหน้าศาล
ศรีย่านซอยสามไม่ได้ถามเจ้าของร้านเลยนะครับแล้วก็ เนี่ยเขาจะแถมผักให้เยอะมากๆครับ โดยเฉพาะมะระเนี่ยนะครับ เพิ่มพูนเพิ่มพูนก๋วยเตี๋ยวไก่มะระเนาะ คือใครไม่ชอบมะระก็จะมีอย่างอื่นเครื่องเคียงเยอะแยะนะครับ ก็แวะมากันแล้วกันนะครับที่เพิ่มพูนก๋วยเตี๋ยวไก่แถวศรีย่านซอยสามนะครับวันนี้ก็ ลาไปด้วย ก๋วยเตี๋ยว แซ่บๆนะครับรสชาติเข้มข้นนะน้ำซุปเข้มข้นมากนะครับวันนี้ก็ลาไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ